น้ำยาของเรานะคะ ดีต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ค่ะปอยจะพาเพื่อนๆมาทำซันไลสูตรประหยัดนะคะ ต้นทุนต่ำมากแล้วเราก็มีซันไลใช้เป็นสิบลิตรเลยค่ะเพื่อนๆ เรามาดูวัตถุดิบกันค่ะ สิ่งแรกก็คือ หัวเชื้อ เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ ตัวนี้เราซื้อมา หนึ่งกิโลกรัมในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ซื้อที่ร้านเคมีภัณฑ์นะคะ ที่เขามีขายเคมีภัณฑ์นะคะ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือ สำคัญเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือ น้ำมันมะกรูดค่ะ เป็นปอยใช้เนื้อมะกรูดนะคะ แบบเป็นลูกนะคะ แบบนี้คือมะกรูดเป็นลูก ใช้ประมาณสิบลูกค่ะเพื่อนๆเก็บมาแล้วก็ต้มให้เปื่อยนะคะ แล้วก็บี้บี้บี้ออกกรองเอาแต่น้ำนะคะ เขาจะมีทั้งเนื้อทั้งน้ำแล้วก็น้ำมันผิวมะกรูดอยู่ในน้ำตัวนี้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเกลือแกงค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเราก็มีไม้พายกะละมังใบใหญ่นะคะอันดับแรกนะคะ เรานำหัวเชื้อหนึ่งกิโลกรัมนะคะ เทลงไปเลยจ้า ตอนต่อไปใส่เกลือลงไปเลยค่ะ เมื่อนำส่วนผสมทั้งสองอย่างรวมกันแล้วนะคะ คนให้ทั้งสองอย่างเข้ากันเลยค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ ค่อยๆเติมน้ำมะกรูดที่เราต้มไว้ค่ะ เติมไปทีละนิดแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อส่วนผสมของน้ำมันมะกรูดที่เราต้มไว้นะคะ เข้ากันดีกับ เอ็น เจ็ดสิบ แล้วก็เกลือแล้วนะคะ ให้เราเติมน้ำสะอาดที่เราเตรียมไว้ทั้งหมด แปด ลิตรนะคะ เพื่อนๆ ค่อยๆเติมลงไปแล้วก็คนไปเรื่อยๆในแบบเดียวกันค่ะ เพราะว่าหัวเชื้อ เอ็น เจ็ดสิบ มันจะแตกตัวยากอะค่ะ เราต้องค่อยๆเติมไปทีละนิดแล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ไม่อย่างนั้นเขาจะจับกันเป็นก้อนนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูว่าน้ำสไลด์ของเรา เขาจะไม่ค่อยข้นหนืดนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญค่ะ เราก็จะต้องเติมผงข้นหรือเกลือ ค่อยๆเติมลงไปนะคะ ว้า เพื่อเพิ่มความข้นหนืดค่ะ ตัวเกลือหรือผงข้นนี่ก็คือ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ ว่าหากใครต้องการให้มันข้นหนืด มากก็เติมเยอะ ข้นหนืดน้อยก็เติมนิดหน่อยก็พอนะคะ เอาแบบเราสะดวกเวลาเราใช้งานค่ะ สังเกตดูว่าเขาจะเริ่มมีความข้นหนืดแล้ว แต่สำหรับของปอยที่อยู่ที่ร้านเราใช้เราชอบข้นหนืดค่ะ เวลาเราเทลงฟองน้ำพวกนี้เนาะ เขาจะเกาะฟองน้ำได้ดีค่ะ ปอยจะเติมเกลือลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ ทุกอย่างเข้ากันหมดแล้วเราจะเติมเป็นสีผสมอาหารนะคะ เราใช้เป็นสีเหลืองไข่ค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันให้ซันไลต์ของเรานะคะ เราจะใส่ไปประมาณครึ่งซองนะคะ เติมเป็นผงแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเอา ผสมน้ำแล้วก็เทลงไปก็ได้ค่ะ ผลลัพธ์ก็เท่ากันค่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะพักทิ้งไว้แบบนี้ จนกว่าฟองจะยุบนะคะ โดยรวมๆแล้วที่ปอยเคยทำมาก็จะใช้เวลาประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปรับชมตอนที่ฟองเขายุบตัวแล้วนะคะ ตัวนี้ซันไลต์ของเราปอยก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนนะคะเพื่อนๆ ฟองก็ยุบตัวลงแต่ว่ายังไม่สนิทเนาะ เดี๋ยวเราจะนำมากรอกใส่ภาชนะนะคะ ปอยก็ได้ล้างภาชนะเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำขวดใหญ่นะคะ ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเราจะได้ซันไลต์ทั้งหมดกี่ขวดนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นซันไลต์อันเก่าที่ปอยเคยทำไว้ใช้อะค่ะ รอบที่แล้วเราทำได้ทั้งหมด สิบห้า ลิตรนะคะ มาดูกันค่ะว่าเราจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ซันไลของเราหรือน้ำยาเอนกประสงค์นะคะ สามารถใช้ถูบ้านใช้เช็ดกระจก แล้วก็ใช้ซักผ้าได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ คือตัวนี้ตัวเดียวจบเลยค่ะนะคะ เป็นสารจับใบได้ด้วยนะคะ ก็คือเวลาเราฉีดพ่นยาฆ่าแมลงหรือปุ๋ยนะคะ ให้กับปุ๋ยน้ำให้กับพืชกับดอกไม้ของเรานะคะ แล้วก็ผสมซันไลลงไปเพื่อเป็นสารจับใบให้เอ่อปุ๋ยหรือยาฆ่าแมลงหรืออะไรพวกนี้ค่ะ ติด กับใบพืชของเรานะคะ ดีต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ปลอดภัยค่ะ แล้วก็ไม่มีผลกับมือของเรานะคะ เวลาเราล้างจานหรือเวลาเรานำไปใช้นะคะ เพื่อนๆ ที่สำคัญกลิ่นหอมมากค่ะ หอมมะกรูดมากๆค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบที่มีสีสันสดชื่นขนาดนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องใส่สีผสมอาหารก็ได้นะคะ เพราะว่าสีมะกรูดก็จะออกเหลืองอ่อนๆค่ะ ได้ทั้งหมด หก ขวด แล้วก็ขวดที่เจ็ดไม่เต็มนะคะ เป็นไปดังที่คาดหมายค่ะ เพราะว่าปอยกะแล้วประมาณ สิบ ลิตรนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบ ลิตรกว่าๆนะคะ เพราะว่าเราใช้น้ำเปล่า แปด ลิตร แล้วก็หัวเชื้อ หนึ่ง ลิตร แล้วก็เป็น เอ่อ น้ำ สมุนไพรมะกรูดของเราอีก หนึ่ง ลิตรกว่าๆนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอบนี้เราทำแบบข้นหนืดนะคะ เพื่อนๆสามารถดูอัตราส่วนใต้คลิปได้นะคะ นี้ทำง่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากเลยค่ะ ต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ที่เหลือก็เป็นเกลือ เกลือแกงเราใช้ถุงละสองบาทนะคะ เพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบนะคะ แล้วก็เห็นว่าคลิปของเรามีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจ รับชมคลิปใหม่ๆ สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆออกมา ให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ